โอเคครับ ขอบคุณแม่จ๋าขอบพระคุณมากครับ อ่า ครับผมกรุณาดึงได้แต่ว่าอย่ากระชากนะครับ เพราะว่าพระเอกของเราก็จะหัวซักกระโหยงลงเวที เด็กคุณแม่จ๋าเออเจ้ามาโมทนาน้อมเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาทอีแม่เอ้ยโอ้ยนอนตื่นในในเงินหมื่นนะแบมือไปในแก้วมานี้โชดอย่ามีโลกมีภัยมาบังเบียดขอให้หนึ่งร้อยบาทกลับไปหาน้องสาวสักประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท ถ้าน้องสาวอยากเป็นเศรษฐีสมคำอวยพรปล่อยมาอีกสามร้อยสวยเลยฮะ เราก็จะได้แบ่งกันลงตัวเอามา เออโอเคครับขอบพระคุณมากครับอ่ะ โอ้ถ่ายรูปเนาะ บักรอใหญ่เอ้ย รอคักรอเนี่ย โอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นรอโอ้ย
เอาก็รอความรอมันก็ต่างกันเอาจะมาน้ำมวยตีพญายาว
ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องชายที่บอกว่าโจหล่อ นะครับอ่ะขอบคุณมากครับ
เอาเอาไว้ซื้อหัวอาหารเจ้า
เออเราจะรวบรวมจตุปัจจัยไทยธรรมไปทำบุญต่อที่วัดสร้างมิ่งของเรานะครับแขกผู้มีเกียรติเราจะปิดทองฝังขอบคุณที่จับมือครับ ครับผมเขาจับเยอะแล้วลองมาจับอันนี้ดีกว่าไหม
จับหยังจับหยังจับหยัง
ฮะ อะไรนะ
จับหยัง
ขอบคุณแม่จ๋าขอบพระคุณมากครับ ครับผมรางวัลน้ำใจที่งดงามตระการตา ครับผมนะฮะ
ข้าเจ้าเห็นเจ้าซุมือพะนะเบิ่งคลิปเจ้าตลอด
แล้วบอก
เออเห็นเจ้าในเหล่าไก่อยู่ในบุญตู้เย็น
ขอบพระคุณมากครับเอออาสีสีผาพรบวรแว่นวิเศษอดิเลกเตโช
เจเล็กพังโคน
เออขอให้คิ้วขาดโค้งเจ้าเหมือนดังขั้นสอนนะ คนตางอนงามหลับเลิศวีไหลมาแลเยี่ยม วาดเนียมชายตาสิ่งลิงน้ำขอให้เจ้าได้ผัวน้อยอีกผู้หนึ่งเด้อเอ้ยเด้อ
โอ้ย ขอบคุณเจ๊เล็กดอกไม้สดจากพังโคนด้วยนะครับ
ครับผม
สุดยอดครับโดนๆพ่อกัน
เก๋เล็กพังโคนนะครับโอ้ยคือแก้มแดงเอ้ยเก๋เล็กเอ้ยเจ้าคือปอดบวมแท้ ฟังแน่โจ
เวลาเราเรานมใหญ่เรานมใหญ่อย่าไปวัดบัวปอดบวมยังไงของเรา
ไปบอกเขานมใหญ่เออขอให้เจ้านี่ปอดบวมมักมากกลัวเก่า เจ๊เล็กเอ้ยบวมออกมาหลายครั้งโอ้ยอันบีบเข้าหากันคือสิพุ่งแล้ว มันอย่างไฟนี่ก็ได้
ฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยเบียนแพงตอนนี้ถ่ายหนังเสร็จแล้วนะครับ
ดีครับ
หนังนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำนะครับหนังเรื่องนี้ลงทุนร่วมยี่สิบห้าล้านบาทนะครับฝากไว้น้ำสาวน้อยแพงเห็นหนังเรื่องหยังครับ เรื่องหยังก่อน โอ
ค่ายอ้อ้เฮ็ดหยังยาหัวมันถอกกูบ่ได้เล่น ห้านี่ไหม เออบอกซ่องดูเฮียไปเล่นแท่นกูวะนี่ไหม ว้าวสนายครับว่าหน้าตาคือกันว่าจะพี่น้อง คุณแม่จ๋าสวัสดีครับ
เขาโทรหาบ่รับเนาะ
คุณแม่จ๋า โอเค ขอบพระคุณมากน้องชายขอบพระคุณครับ
ฝากไปนำครับภาพยนตร์ไคออนะฮะอยู่ที่นะครับพังโคตรบิ๊กซี่กับมี่เด้บิ๊กซีโรบินสันสกลนคร
ครับผมเป็นสุดยอดภาพยนตร์ไทยครับ
ครับ
ฉายดีมากครับแขกผู้มีเกียรติทุกโรงภาพยนตร์วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
สิบเจ็ดกรกฎาคม
สองห้าหกแปด
แม่นะครับ
ใครจะไปก็ไปผมไม่ไปครับแขกผู้มีเกียรติ สิไปหยังหรอกูไม่ได้เล่นนะพวกกันนี่ไหม
ขอบคุณเจ้าภาพพี่น้องน้องพอกน้ำเด้อขอบคุณพี่น้องน้องพอกพี่อังน้ำน้ำทีม
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับพี่ผู้หมวดครับผม
ครับขอบคุณเจ้าภาพสามเจ้าภาพนะครับมาจ้างหลังหานเอาขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับ
ผู้หมวด ผู้หมวดครับ ผู้หมวดครับไปเอาส้มปะโดกับบอสนินอ่ะบอสโจหน่อยครับ ขอบคุณเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไอ้หางกระรอกในใครหางหมานินเหรอเนี่ย ไอ้ชิบหายมึงเอามาทำไมเนี่ย หางหมาในตัวเนี่ย เออเอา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 ส้มปะโดไปนะครับแล้วก็เอาไปแกะไปแดกกันอยู่หลังเวทีเลยนะฮะ
เพื่อนเอามาให้
ขอบพระคุณขอบพระคุณมากครับ
เอามึงตัวอย่างหนังภาพยนตร์คายออนะครับ
มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูผิดค่ายออก
สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ครับกับสุดยอดภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของอีสานบ้านเราครับฝากไว้ด้วยครับยินดีต้อนรับดูแลสาวสวยหน้าตาดีแฟนๆสกลนครเลยนะครับ ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ย คนอีสาน เลือดอีสาน หัวใจแห่งความเป็นอีสานครับหักแพงแบ่งปันกันกับศิลปินลูกอีสานเลือดอีสานคนนี้ หลายๆท่านรอคอย เจ้าของรางวัลอันดับหนึ่งของชัดลึกอวอร์ดฤดูกาลที่แล้ว ท่านจะได้พบกับ ศิลปินเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง ขอรอยยิ้มและเสียงดังๆต้อนรับ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
อุ้งอิง คนนี้ไม่ลืมบุญ ที่ท่า การุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักโอให้มันให้แก่นจากปากแฟนๆขอความเห็นใจ ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อคนนี้ยังมียี่ห้อ อีสาน และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปล ว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจน เมื่อก้าวพ้นทางเดินกันดานบ่ลืมให้เกียรติความจน ผู้เว้าลาบ่ลืมกันทุกคน มาเจอไทยบ้านเดียวกัน
เสื้อสัตว์แห้งยะเหม็นสาบดอกอุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้หักแพงกันเอาไว้ ขั้นผู้ใดเฮ็ดดีให้ซอยสู้อย่าย่านลีไผเฮ็ดขี้ให้ให้ไขแก้ดอกซอยกัน ขอบคุณแฟนๆขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงในค่ำคืนนี้
หวนกันต่อกันแล้วกันค่ะ